มีข่าวสารของลามีนยามาลมาพูดถึงกันหน่อยนะครับมีรายงานบอกว่าเปแอสเชหวังโน้มน้าวให้ยามาลนะครับย้ายมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้จะเอาให้ได้นะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากเลอปาริเซียงนะครับรายงานจากฝรั่งเศสนะครับบอกว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงตอนนี้ ยังมีความพยายามในการโน้มน้าวให้ลามีนยามาลแนวรุกดาวรุ่งของบาร์เซโลนาครับย้ายมาค้าแข่งกับเปแอสเชหลังจบฤดูกาลนี้ไป ในรายละเอียดครับบอกว่า เปแอสเชนะครับหวังใช้ความสัมพันธ์อันดีกับจอร์จเมนเดสเอเย่นของยามาลโน้มน้าวให้แนวรุกวัย 16 ปีอย่างยามาลของบาร์ซ่าครับย้ายมาสู่กรุงปารีสในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ยามาลกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีพรสวรรค์น่าตื่นเต้นที่สุดคนหนึ่งในเวทียุโรปเวลานี้ครับและเป็นที่ชื่นชอบของเปแอสเชที่กำลังมองหาตัวแทนระยะยาวของคีเลียน เอ็มบัปเป้ที่เตรียมอำลาสโมสรหลังจบฤดูกาล ปัจจุบันยามาลยังอยู่ภายใต้สัญญาจนถึงปี 2026 กับบาร์ซ่าและมีค่าฉีกสัญญาระดับ 1,000 ล้านยูโรนะครับแต่เปแอสเชนั้นเชื่อว่าข้อเสนอมูลค่า 200 ล้านยูโรก็สามารถโน้มน้าวให้บาร์ซ่าเนี่ยที่กำลังเผชิญปัญหากับการเงินยอมปล่อยแนวรุกวัย 16 ปีย้ายทีมได้เหมือนกันนะครับ จากข้อมูลล่าสุดของเลอปาริเซียงก็บอกว่าเปแอสเชหวังใช้ความสัมพันธ์อันดีกับจอร์จเมนเดสเอเย่นของยามาลครับช่วยกล่อมนักเตะให้ตัดสินใจย้ายมาที่เปแอสเชในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ก่อนที่เปแอสเชนั้นจะเจรจากับบาร์เซโลนาในขั้นต่อไปนะครับจะหากว่านักเตะยอมย้ายมาที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงสำหรับลามีนยามาลนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับสำหรับสถานการณ์ของแข้งรายนี้ ตอนนี้ครับเป็นดาวรุ่งที่ฟอร์มร้อนแรงเหมือนกันนะครับกับทางบาร์เซโลนากล้าเล่นกล้าล่ากล้าเลยครับสำหรับลามีนยามาลนะครับ ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้มีสิทธิ์จะย้ายทีมไหมคอมเมนต์มาเลยครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมสำหรับอนาคตของลามีนยามาล